สกลราชวิทยาณาจักร สัญลักษณ์สอนรามงามสง่า เป็นหลักชัยศูนย์ประสิทธิ์วิทยา วัฒนาผดุงราชชูชาติไทย
บันนี่ข้อนี้ทำยังไงเหรอ เซต A เป็นสับเซตของ B จะสอนหรือยัง สมาชิกทุกตัวของเซต A เป็นสมาชิกของ B อือฮึ แล้วมีข้อไหนจะถามอีกไหม
แกทำวิชาการบ้านอะไรอยู่อะ
เราทำคณิต
ช่วยสอนเราหน่อยได้ไหม
ได้จะถามตรงไหนเหรอ
เรื่องไอ้นี่แหละ
อ่าอันนี้แปล พวกแกเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะทำไปก่อนเลยนะ
โอเค
โอเค บันนี่มันเก่งกว่าฉันตรงไหน ทำไมแกไม่ถามฉันรู้ปะนิสัยที่แท้จริงบันนี่อ่ะเป็นคนขี้อวดมากคิดว่าดีกว่าฉันนักหรือไง
แต่พวกเราก็เห็นบันนี่เป็นคนเงียบๆนะ
แกจะไปรู้ดีกว่าฉันนักหรือไง ฉันเป็นเพื่อนสนิทบันนี่นะ ปะไปเข้าห้องน้ำกัน ไปแกล้งมัน
ไป ไม่เอาดิทำแบบนี้มันไม่ดีนะ ใช่มันไม่ดี
พวกแกต้องไปไม่งั้นฉันจะไม่เล่นกับพวกแก
ไปไปก็ได้
เราเด็กเลยม.4 แล้วเกลียดไง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยนั่นไงกลุ่ม
บันนี่
เดี๋ยวไม่เธอ
แกรู้ปะนิสัยที่แท้จริง บันนี่เป็นคนขี้อวดมาก เอาใหม่
เอาก็ลุกดิพร้อมกัน
เอามันก็เลิกลากก่อน
อ๋อยังเออเราเออขอโทษ
เอาเป็นแบบ
เราต้องเลิก
เอาใหม่
เอาเป็น
ลากก่อน
แต่ บันนี่มันเก่งกว่าฉันตรงไหนใช่ไหม
เออเออ
หนึ่งสองสาม บันนี่มันเก่งกว่าฉันตรงไหนอ่ะเอ้ยพี่พึ่งเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เลยทิ้งเลย
ก็รู้
เอ้ยบ
ทิ้งเลย
ทต่อบทพี่นี่
ทิ้งเลย
เล่นเลย
ใช่ไหม
ทิ้งเลย
มัน
อ่ะอันนี้ก็ทิ้งอ่ะ ขี้มองกล้อง